เอาล่ะ สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนีดในไมโครเซิร์ฟนอกอีกเช่นเคยนะผมผมก็ยังพูดคำเดิมว่า เรื่องเซิร์ฟนอกผม แต่ยังไม่เผยแพร่อะไรมากนะตอนนี้ละกันนะผมเพราะผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องรับความเสี่ยงหรือเปล่า นะผมเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่สามารถรับผิดชอบทุกคนได้นะผมแต่ถ้ามีคนคอมเมนต์โดยรวมว่าเออเข้าใจที่รับความเสี่ยงแล้วก็ เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะโพสต์ในแถบชุมชนละกันนะครับผมแต่ตอนนี้ก็มีหลายคนที่ รู้ลิงก์แล้วล่ะนะผมก็อย่าลืมไปหลังไมค์กันเองด้วยนะผมผมจะแบบลอยตัวไปนะฮะ <laughs> จะได้ไม่เกี่ยวกับผมละกันนะผมโอ้ยเชียชุดบังอีกแล้ว ในวันนี้เรามาพูดถึงปืนสไนเปอร์ที่น่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วนั่นก็คือ เค สิบสาม นะครับผมเป็นเซตของเอ่อตู้สงครามหรือว่า military weapon นะฮะจะมีทั้งธรรมดาแล้วก็เป็นลายไฟนะครับผม อีกอันนึงก็อ่าโอเคนี่มีสองเซตนะครับ ถามว่า เค สิบสาม กับ เค สิบสาม เอ็น ต่างกันยังไงนะครับผมตัว เค สิบสาม เนี่ยจะให้ damage ที่เยอะกว่าแต่ว่า ซูม reload speed เนี่ยน้อยมากในขณะที่ เค สิบสาม เอ็น เนี่ยจะให้ zoom speed และ reload ที่เยอะกว่ามาระดับหนึ่ง ดังนั้น เค สิบสาม เอ็น นะผมถ้าต้องการ damage ที่จัดจ้านแต่ว่าเล่นได้คล่องแคล่วคำว่าคล่องแคล่วของผมก็คือ zoom speed reload speed ที่ค่อนข้างจะเยอะ นะผมเรียกว่าคล่องแคล่วแล้วกันก็คือมันสับเข้าออก reload ไวใช้งานง่ายอะไรอย่างนี้นะผม เค สิบสาม เอ็น จะตอบโจทย์กว่านะผมแต่ในมุมมองผม เค สิบสาม เอ็น ถ้าเอาไปยิงคนธรรมดาทั่วไปนะผมดู damage ที่ประมาณสัก สองพันหกร้อยสี่สิบ นะผมตามแบบพวกชุดเลือดสูงๆหน่อย นะผมผมแนะนำว่าไปปืนอื่นดีกว่านะผมเพราะว่ามีปืนที่ให้ damage ใกล้เคียง ใกล้เคียง สองพันหกร้อยสี่สิบ แต่ว่าให้ zoom speed กับ reload speed เกือบเท่าตัวนะผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำ เค สิบสาม นะผมเว้นแต่ว่าคุณจะชอบเสียงปืนนะผมเพราะเสียงมันก็เป็นเอกลักษณ์พอสมควรนะครับผม หรือจะเป็นอัพ damage ก็ได้นะผมถ้าคุณพอใจใน zoom speed กับ reload speed นะ มาในส่วน เค สิบสาม เอ็น นะครับผม เค สิบสาม เอ็น นะครับผมเล่นบ่อยสุดก็จะเป็นอัพ damage สองพันเก้าร้อยแปดสิบ นะผมข้อเสียก็คือ zoom speed reload speed น้อยจัดๆก็คือความคล่องแคล่วนี่ใช้งานได้ยากพอสมควรนะผมแต่สำหรับผมที่เล่นสไนมาจากไมโครผมก็มองว่า มันก็ไม่แตกต่างกันมากนะผมก็เลยชินนะผมแม้มันจะช้าในบางจังหวะนะแต่ผมก็ชิน นะผม สมมุติว่าถ้าเราเจอแบบว่า อันนี้ต้องเข้าใจกันว่าเซตแท้ง สำหรับผมที่คิดว่าถึกที่สุดนะตอนนี้น่าจะเป็นเซตเอ่อห้าดาวที่บวก speed แต่ว่ามีกันกระสุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันกระสุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะสามารถทนทาน damage ได้ถึง สองพันแปดร้อยห้าสิบ ก็คือยิง damage ตัวเนี้ยไปปุ๊บอะเลือดเหลือห้า ยิงตัวนะครับยิงตัวเลือดเหลือห้า นะก็คือต้องซักเนี่ย damage สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึงจะยิงตัวตายแน่ๆนะสำหรับกันกระสุนสามสิบ นะผมแต่ ถ้ายิงขา พูดตรงๆเลยยิงขาจะ สองแปดห้าศูนย์ สองแปดเก้าศูนย์ แม้กระทั่ง damage โหดอย่าง สองเก้าแปดศูนย์ ยิงขาเซตนั้นไม่ตาย เลือดจะอยู่ที่ประมาณ ร้อย สองร้อย นะผมนี่ก็คือ เจอแบบว่าเซตแบบน่าจะ full ที่สุดแล้วมั้งสำหรับผมนะ ขนาด สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็ยิงไม่ตายนะผม แต่สถานการณ์โดยส่วนใหญ่นะผมผมก็จะ ยิงที่ตัวซะมากกว่านะผม แล้วก็ในโหมด Element ผมก็ไม่รู้ว่า บางคนเขาใช้เซตอะไรอะเนาะ เพราะมันก็มีเซตลับที่นักแข่งรู้กัน ก็อย่างเช่นอาจจะเป็นเซตกันกระสุน สิบห้า กันเกาะระเบิด กันกระสุนระเบิด สิบหก ผมก็ลืมแล้วนะ เพราะมีคนแนะนำผมมาอยู่นะ แล้วก็ไหนจะเซตเอ่อกันระเบิด สามสิบ กว่าๆอีก ที่ไม่ได้มีการกระสุนเลย อะไรก็ว่าไปนะ ดังนั้นโดยรวมถ้าจะเล่น เค สิบสาม โดยสถานการณ์ส่วนใหญ่นะครับผม นะเดี๋ยวผมก็มีคลิปประกอบด้วยเกี่ยวกับการยิงเซตนั้นให้ดูนะครับผม สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็เพียงพอในการใช้งานถ้าเรายิงตั้งแต่ตัวขึ้นไปโดยส่วนใหญ่นะทีเนี้ยเราจะมาแล้วแต่คนละผมแนะนำไม่ได้ว่าระหว่างอัพ Reload Speed กับอัพ Zoom Speed อะไรดีกว่า เพราะว่าขึ้นอยู่กับสไตล์การใช้สไนของแต่ละคนนะแต่ส่วนตัวผมจะเน้นไปที่ Reload Speed เพราะผมมองว่า Zoom Speed เนี่ย ผมก็ยัง Quick Scope ได้แบบว่า สองร้อยสี่สิบ เนี่ยผมไม่หงุดหงิดขนาดนั้นทำไมแบบว่ารีบแบบว่าฉุกเฉินจริงๆ ซึ่งสำหรับผมมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อย ผมก็เลยจะไปเน้นที่ Reload Speed มากกว่า เพราะผมจะให้รู้สึกแบบมันเล่นได้ง่ายกว่าเซิร์ฟไมโครเซิร์ฟหลัก นะผมเพราะว่าไอ้ Reload Speed สองร้อยสี่สิบ เนี่ยก็โอ้โหหนักหนาสาหัส นะแต่นี่ก็แล้วแต่คนนะผมดังนั้น damage สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ยิงตัวนะผมมีโอกาสตายทุกเซต อ่ะเว้นแต่จะมีเปอร์เซ็นต์แบบว่าการกระสุนที่มากกว่า สามสิบ หรือเลือดที่อ่ามากกว่า สองพันแปดร้อย กว่าๆอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะ ดังนั้นส่วนใหญ่ที่ผมเล่นผมใช้เป็น สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เล่นยากหน่อยแต่ผมรู้สึกว่ามันชัวร์กว่า แล้วมันก็รู้สึกดีที่แบบว่าเอาปืน damage แบบนี้ไปอัดหน้านะ
Wow กระสุนหมดเกลี้ยงเลย
You did it!
Double kill. That's right, multi-kill. Hey, hey, good shot.
Yes! Yeah! That's right. Hey, hey!
อ่ะโอเคจากคลิปที่ดูไปทั้งหมดก็นั่นแหละยิงขาก็คือ ไม่มีปืนไหน one hit ตายนะแต่ก็จะมีไม่กี่ map หรอกที่เราแบบว่าจะได้ยิงไอ อ่าตรงขากันนะ map ที่ผมนึกออกก็มีพวก Wild West ที่เป็นคาวบอย นะโอเคถ้าใครมี trick ในการเล่นสไนนะก็อย่าลืมมาแนะนำในคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม
สู้ตายค่ะ ฝีมือเขาเองแหละ
Double kill.
ยูฮู
Double kill.
You guys see that? Huh? Huh?
この戦争終わりにしよう
Need more animal! Animal!
Double kill. That's right.
Nice shot!
Hey, good shot.
Nice shot!
You did it!
ฝีมือเขาเองแหละ
Double kill.